สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมก็มี ปลาตะเพียนนะครับ ของเอ่อ หลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะครับ <coughs> ก็ เป็นเอ่อปลาตะเพียนเป็นเนื้อเอ่อทองเหลืองนะครับจะเรียกว่าทองเหลืองหรือทองผสมก็ได้ครับเพราะว่าเอ่อ เกิดจากการเอ่อ ผสมของทอง เอ่ออะไรนะทองแดงสังสีนะครับ ก็จะกลายเป็นทองเหลืองนะครับจะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นปลาตะเพียนปุ้มปุ้ยนะครับอ ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับเทพเจ้าแห่งความ เมตตาสุดยอดนะครับเมตตาประสบการณ์นะครับเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์ ค้าขายดีนะครับ กิจการรุ่งเรืองดีนะครับ นี่ ก็ หลวงปู่ทิมนะครับก็ ท่านเคยไป ศึกษากับ หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกแล้วก็หลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับก็เคยไป อะไร ศึกษาเกี่ยวกับ วิทยาคมต่างๆนะครับ และก็ คำสอนของเรื่อง วัตถุมงคลนะครับ ท่านเป็น จะว่าลูกลูกศิษย์โดยตรงก็ไม่ใช่นะครับ ก็ท่านเคยไปเรียนมานะครับศึกษาเคย ไป จะว่าลูกศิษย์ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะครับ ก็มีมากมายนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับนี่ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ดูครับ นี่ครับ องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ ก็สร้างราวๆน่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อย กว่าเนี่ยครับประมาณสัก ยี่สิบสามสิบนี่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าท่านสร้างเยอะครับ สร้างเรื่อยๆนะครับ ท่านก็ เกิดเมื่อเอ่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็ ท่านก็ได้มรณะลงก็เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับสิริอายุก็เก้าสิบหกปีนะครับ ก็น่าจะสร้างอยู่ราวๆปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละครับ หรือไม่ก็สามกว่านะครับ สวยนะครับนี่ดู วัดพระขาวนะครับนี่ นี่ หลวงปู่ทิมชัดเจนนะครับ พิมพ์คมลึก ก็เป็นอีก <coughs> ถ้าเราจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางนะครับที่ ดีนะครับ แขวนไปไหนก็ได้นะครับสำหรับ เครื่องรางนะครับ ก็ แขวนไว้ที่หน้าร้านบ้างแล้วก็ ร้านค้าหน้าร้านอะไรเนี่ยครับก็จะค้าขายดีนะครับ ก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เก็บสะสมกันนะครับสำหรับคนที่ชอบใน หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น พระกิ่งพระขุนแผนนะครับสิงงาแกะนะครับอของหลวงปู่ทิมก็ มีเหรียญด้วยนะครับ มีเหรียญสร้างขึ้น มากมายหลายรุ่นหลายปีมากเลยนะครับ ก็เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะครับที่เก่งนะครับ เพราะว่า ท่านก็เคยไปร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อจงนะครับแล้วก็หลวงพ่อสดนะครับนี่ ก็ถือว่า ครูดีนะครับ ก็เป็นพระหลักร้อยนะครับ พุทธคุณดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มี แค่นี้นะครับ ก็ ซื้อหาสะสมกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม